หากใครกำลังมองหาพื้นที่สีเขียวที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นปอดกลางเมืองที่ดีที่สุดในเอเชีย คุ้งบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรปราการ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ล้อมรอบด้วยสายน้ำเจ้าพระยา ทำให้รูปร่างดูคล้ายกับกระเพาะอาหาร จนหลายคนเรียกกันว่าเป็นพื้นที่กระเพาะหมู และด้วยความสดชื่น มีต้นไม้เขียวชอุ่มตลอดทั้งปี ที่นี่จึงถูกยกให้เป็นแหล่งโอโซนของกรุงเทพที่ใครๆก็อยากมาเยือน
คุณผู้ชมคะถนนดอกไม้บางน้ำผึ้งที่จังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์นะคะนั่นก็คือบนถนนที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะถูกวาดด้วยลวดลายดอกไม้สีสันสวยงามนะคะที่นี่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยเดินทางก็สะดวกนะคะและที่สำคัญนะคะก็กลายเป็นสวรรค์ของนักปั่นจักรยานที่ต้องการมาออกกำลังกายมีโอกาสใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะและใครที่จะมาที่นี่ต้องไม่พลาดเลยล่ะค่ะที่จะสูดอากาศบริสุทธิ์บนพื้นที่สีเขียวแห่งนี้ให้เต็มปอดก่อนที่จะกลับเมืองกรุงกันค่ะ
นางสาวสิริสุศรีพรหมศรีผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครระบุว่า เคยดูรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจจากเว็บไซต์ต่างๆพบว่าที่นี่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพจึงตัดสินใจชวนเพื่อนมาสัมผัสธรรมชาติด้วยการปั่นจักรยานออกกำลังกาย
ดีมากเลยค่ะ มันมันช่วยหลายอย่างอะเนาะ มันธรรมชาติแล้วมันออกกำลังกายมันอะไรเงี้ยมันผ่อนคลายด้วย ค่ะ มันใกล้มันใกล้ในเมืองด้วย ถ้าใครไม่เคยมาก็มานะคะ ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้เห็นธรรมชาติก็ทั้งป่าชายเลนแล้วก็ ก็มันก็ดีแล้วก็มีร้านอาหารมีโรงแรมอะไรที่ตามที่เขาเคยที่เขาเช็คอินอะไรเงี้ยค่ะ
มาปั่นจักรยานสูดโอโซนนะคะ ก็สดชื่นดีค่ะ ต้นไม้ก็ยังเยอะอยู่นะคะ จุดถ่ายภาพก็เยอะอยู่ค่ะ ไปเช้าเย็นกลับได้อะค่ะ สะดวก
พื้นที่สีเขียวกระเพาะหมูในอำเภอพระประแดงยังมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ผู้คนมักจะพาครอบครัวและเพื่อนฝูงมาเที่ยวชมธรรมชาติมากมายอย่างเช่นที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ก็เป็นปลายทางของบรรดานักปั่นตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เลือกจะแวะมาสัมผัสความเป็นธรรมชาติในพื้นที่แห่งนี้
บรรยากาศมันร่มรื่นนะคะแล้วก็คนไม่ได้เยอะพลุกพล่านนะคะไม่ต้องฝ่ารถติดอะไรอะค่ะก็ขับรถมาจอดแล้วก็เดินเข้ามาเดินเล่นได้เลยอะค่ะแล้วก็ตั้งใจจะมาปล่อยเอ่อไม่ใช่ปล่อยปลาให้อาหารปลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พาพาลูกมาเดินเล่นด้วยค่ะ ถ้าคุณเบื่อรถติดแค่นั่งเรือข้ามฟากมาจะตรงวัดวัดวัดนอกก็ได้อะค่ะวัดบางนานอกอะค่ะก็ข้ามฝั่งมาคุณก็ได้อากาศเหมือนอยู่อีกโลกอีกโลกนึงอะค่ะแล้วยิ่งเสาร์อาทิตย์หรือว่านักขัตฤกษ์มันก็มีตลาดน้ำบางน้ำผึ้งให้เราได้เดินซื้อของ
บางกระเจ้า พื้นที่สีเขียวที่เป็นปอดกลางเมืองที่ดีที่สุดของคนกรุง ได้รับการขนานนามว่าเป็นระบบนิเวศป่าสามน้ำ เนื่องจากเป็นศูนย์รวมระบบนิเวศป่าน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม อีกทั้งยังเป็นแหล่งรวบรวมพืชพันธุ์ธรรมชาติอีกกว่าร้อยชนิด ครอบคลุมพื้นที่ หก ตำบล บนเนื้อที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ ปิยะสุวรรณรวมถ่ายภาพ เรวดีแซ่ตัน สุขชาวบ้าน รายงาน